สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้โบมีเมนูขนมง่ายๆค่ะ มาแนะนำใช้กระทะแค่ใบเดียวเองค่ะ ก็สามารถทำขนมเมนูนี้ได้แล้ว นั่นก็คือเมนูเครปเค้กค่ะ แต่เครปเค้กของเราใกล้เทศกาลปีใหม่แบบนี้ เราจะไม่ทำเครปเค้กแบบ plain ๆธรรมดาแน่นอนค่ะ เราจะต้องตกแต่งใส่ไอเดียให้สวยงามค่ะ ให้เป็นเค้กสำหรับไปสวัสดีปีใหม่อวยพร หรือว่ามอบให้กับคนที่เรารักค่ะ และเมนูนี้นะคะโบตั้งชื่อไว้ว่า Happy New Year Crepe Cake ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของ Happy New Year Crepe Cake กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนแรกเป็นนมสดรสจืด วิปปิ้งครีม แป้งเค้กค่ะ ไข่ไก่ เนยเค็ม ผลไม้ค่ะ อันนี้โบเลือกเป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ค่ะ ใครชอบผลไม้อื่นๆก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็นน้ำตาลทรายค่ะ แยมสตรอเบอรี่ และที่เป็นขวดๆนั่นก็เป็นกลิ่นวานิลาค่ะ และสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนแรกของการทำ Happy New Year Crepe Cake กันเลยค่ะ โบเอานมสดรสจืดค่ะมาต้มค่ะ ตั้งไฟ เดี๋ยวเราจะต้มให้นมเนี่ยเดือดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะพักเอาไว้ข้างๆค่ะ แล้วเดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ไฟประมาณปานกลางค่ะ อย่าใช้ไฟแรงจนเดือด จนเป็นไขหรือเป็นฟิล์มที่บนผิวของน้ำนมนะคะ มาค่อยๆต้มเนาะ ใจเย็นๆ ก็คนผัดหมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างจะไหม้ โอเคค่ะ เดี๋ยวโบต้มจนเดือดแล้ว เดี๋ยวเอาพักไว้แล้วมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ระหว่างที่เราให้นมเนี่ยเย็นลงนะคะ เราจะมาตีไข่กันก่อนเลยค่ะ แล้วก็ไปละลายเนยเตรียมเอาไว้ค่ะ มา แล้วก็เอาไข่ตีค่ะ ตีไข่พอให้แตกๆแบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ปึ๊บ ก็ตีไข่กับน้ำตาลทรายให้เข้ากันค่ะ พอรู้สึกว่าน้ำตาลทรายละลายใกล้หมดละ ก็ใส่แป้งค่ะ ก็จะร่อนแป้ง ใช้เป็นแป้งเค้กค่ะตัวนี้ จะไม่ร่อนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าร่อนก็จะดีกว่า เสียเวลาร่อนนิดนึงเนาะเผื่อแบบมีเศษอะไรตกอยู่ในถุงแป้งหรือว่ากล่องที่เราเก็บแป้ง บางทีตัวแป้งที่เป็นก้อนๆแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดใช้แป้งไปแล้วใช้ไม่หมดความชื้นก็สามารถเข้าไปได้ค่ะ ก็เอามือกดๆ โอเคค่ะ มาแล้วก็ ตีเลย ตีแป้งให้เข้ากับส่วนผสมไข่กับน้ำตาล ตีแรงเดี๋ยวจะฟุ้งนะคะ ค่อยๆตี ค่อยๆตีแล้วก็ค่อยๆกวาดลงมาอย่างนี้ค่ะ ตัวส่วนผสมก็จะค่อยๆเหนียวๆขึ้นค่ะ พอเราตีส่วนผสมเริ่มเข้ากันแบบนี้แล้วค่ะ จะไม่เห็นเป็นเหมือนแบบเม็ดแป้งที่มันยังเป็นก้อนๆค่ะ ต้องตีให้ดูแบบเป็นส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ มาใส่นมค่ะ นมก็จะอุ่นได้ที่พอดี ค่อยๆใส่นมค่ะ แล้วก็ค่อยๆตีไปด้วย ส่วนผสมเราก็จะกลับมาเหลวขึ้นค่ะ หมดเลย พอเราตีส่วนผสมเนี่ยเข้ากันหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือส่วนผสมอีกส่วนผสมหนึ่ง ก็คือเนยค่ะที่ละลายเอาไว้ตอนนี้ก็อุ่นๆได้ที่พอดีค่ะ ก็ตีไปด้วยใส่ไปด้วยเลยค่ะ แบบนี้ก็เข้ากันง่ายค่ะ แล้วก็เหลือส่วนผสมอีกส่วนผสมหนึ่งเป็นกลิ่นวานิลาค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ตีผสมค่ะให้เข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวโบจะตั้งทิ้งไว้ให้เย็นขึ้นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเอาอุ่นๆแบบนี้ไปแช่ตู้เย็นไม่ดี ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น 1 ชั่วโมงค่ะ ก่อนที่เราจะมาทอดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้โบก็พักตัวแป้งของเราค่ะ ไว้ครบ 1 ชั่วโมงแล้ว ออกมาจากตู้เย็นค่ะ คนให้ส่วนผสมมัน เป็นเนื้อเดียวกันอีกครั้งนึงค่ะ เพราะยังอาจจะมีแบบนอนก้นนิดนึง แล้วก็ไขมันจะอยู่ข้างบนเนาะ มา แล้วโบก็ตั้งกระทะค่ะ วันนี้โบใช้เป็นกระทะไซส์เล็กๆเนาะ จะได้ ตัวเครปเค้กเป็นปอนด์เล็กๆกำลังดีค่ะ โบก็จะใช้เนยค่ะ ทาไว้บนกระทะเลย แล้วก็ปรับไฟค่ะ เป็นไฟ อ่อนๆค่ะ ใช้ไฟอ่อนเนาะ แล้วก็มา ใส่กระทะค่ะ แล้วก็กลิ้งกระทะค่ะ กลิ้งกระทะ ให้แป้งไปทั่วๆค่ะ แล้วก็รอแป๊บนึงค่ะ แป๊บเดียวก็สุกแล้ว ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ แล้วสักพักเราก็จะเห็นเริ่มพองๆขึ้นมาแล้ว ใช้ไฟอ่อนๆจะปลอดภัยกว่าค่ะ เพราะถ้าเกิดใช้ไฟแรงเกินไป พอเราเทลงไปค่ะ แป้งอาจจะสุกเราก็จะกลิ้งได้ไม่ทั่วค่ะ อย่างนี้เห็นเป็นบับเบิ้ลขึ้นมาอย่างนี้ละ เป็นฟองอากาศขึ้นมาแสดงว่าแป้งเราสุกแล้วค่ะ ก็เขี่ย ขอบๆค่ะ แล้วก็เอาลงไปที่ตะแกรงพักเลยค่ะ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ก็ทาเนยให้ทั่วๆค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราจะตักลงมาทอดนะคะ ต้องคนก่อนทุกครั้งนะ ส่วนผสมจะได้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ง่ายไหมง่ายมากเลยนะ แต่เด็กๆทำต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะคะ เพราะเตาร้อน บางทีเตาไฟเราอาจจะแบบ ความร้อนไม่เท่ากันค่ะ เราต้องคอยดูนะ ฝั่งไหนสุกก่อน ฝั่งไหนยังไม่สุกก็ลองหัน พลิกด้านหมุนกระทะ บางทีเป็นเตาแก๊สเงี้ยค่ะ ไฟมันก็จะเป็นจุดๆนะ อย่างเตาเนี้ยสังเกตได้เลยตรงกลางจะสุกช้าที่สุดแสดงว่าไฟตรงกลางเนี่ยอ่อนที่สุดค่ะ ขยับมาไว้ตรงนี้ ให้ตรงกลางมันมาโดนขอบขอบ เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็แสะกระทะได้ แล้วคว่ำลงไปเลย นะ ใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้ค่ะมันก็จะร่อนออกได้ง่ายเพราะว่าเราทาเนยไว้ด้วยเดี๋ยวโบจะทำให้หมดตัวแป้งเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาตอนที่ ทำเป็นเค้กปอนด์กัน ค่ะตอนนี้เราก็ทอดแผ่นแป้งเครปค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะได้มา30กว่าแผ่นเลยแล้วก็พักให้เย็นสนิทก่อนนะคะก่อนที่เราจะเอามาประกอบร่างกับตัววิปปิ้งครีมค่ะที่เราตีไว้แล้วเข้าไปดูได้ใน คลิปวิดีโอของเราค่ะที่มีชื่อว่าวิธีการตีวิปปิ้งครีมค่ะเชฟอาร์มทำไปแล้วมาเรามาเริ่มจากการทำ แผ่นแรกเลยดีกว่า โบจะขอป้ายครีมลงไปก่อนนิดนึงค่ะ มันจะได้ไม่ขยื่นค่ะ อันนี้ก็วางไปเลย แล้วก็ดึงให้ตึงๆค่ะ เรียบแบบนี้แล้วเราก็ ใช้วิปปิ้งครีมค่ะ ป้ายไปเลยค่ะว้าย ระวังค่ะโอเคมา ก็ใช้สเปตูล่าค่ะหรือใช้พายก็ได้ค่ะจะได้ สะดวก ถ้าใช้ช้อนนี่คงใช้เวลานานนะคะ ปุ๊บ หมุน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 แบบนี้ให้ทั่วค่ะ โอเคมา แผ่นที่2ก็วางซ้อนลงไปเลยค่ะ แล้วกดให้เรียบ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องใช้มือเยอะอย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้งนะคะ ค่ะแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะเอาสัก 20-25 ชั้นก็น่าจะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้โบก็เรียงตัวแป้งเครปกับวิปปิ้งครีมค่ะสลับกันตอนนี้อยู่ประมาณ 25 เกือบ 30 ชั้นค่ะอย่าให้มันสูงๆหน่อยเนาะจะได้ดูสวยๆค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันค่ะด้วยวิปปิ้งครีมค่ะตัวเดียวกับที่เราใช้ ทาสลับกับแป้งเครปค่ะ วิปปิ้งครีม เราก็จะแต่งด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ สัก3ลูก แล้วก็บลูเบอรี่ค่ะ ใครชอบผลไม้อะไรก็สามารถตกแต่งได้นะ นี่แล้วกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโบมีช็อกโกแลตซอสค่ะ ตัดไปหน่อย อุ๊บ ไม่เป็นไรค่ะ มา แต่งกันนะ ปึ๊บ ค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ อุ๊ย สตรอเบอรี่ เครปเค้กก็ต้องกินกับสตรอเบอรี่ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เอง ใครอยากตกแต่งผลไม้หรืออะไรเพิ่มนี่ก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเครปเค้กก้อนกำลังน่ารักน่ารักแบบนี้ของโบ เป็น Happy New Year Crepe Cake ค่ะสำหรับสูตรอัตราส่วนผสมวิธีการทำสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเราค่ะ foodtravel.tv สำหรับวันนี้โบแล้วก็ตัว Happy New Year Crepe Cake อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปสวัสดีปีใหม่เนาะค่ะ แล้วอย่าลืมไปทำทานกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย